สืบเนื่องจากประเด็นฮอตในช่วงเช้าวันที่ ยี่สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่กองบัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยี บกสอท ได้ระดมพลจัดนำกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจและชุดหน่วยเจ้าหน้าที่คอมมานโดพร้อมหมายค้นเข้าทำการตรวจค้นบ้านพักของพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติว่ามีเส้นทางเกี่ยวข้องพอรบการพนันเนื่องจากพบเส้นทางการเงินเชื่อมโยงว่ามีการส่วนเกี่ยวข้องกับพนันออนไลน์ล่าสุดเมื่อเวลาช่วงประมาณ สิบสองนาฬิกาสี่สิบนาทีที่ผ่านมาทางบิ๊กโจ๊กหรือพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้มีการเดินทางมาที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติเพื่อมาแถลงกับเรื่องคดีความที่เกิดขึ้นโดยทางบิ๊กโจ๊กได้กล่าวว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นการขอหมายค้นโดยไม่สุจริตเพราะว่าการขอหมายค้นในครั้งนี้เพียงแค่บ้านเลขที่เท่าไหร่แต่ไม่ได้บอกศาลว่าเป็นบ้านผมทั้งที่ตำรวจก็รู้ว่าผมอยู่บ้านหลังนี้เฉพาะวันนี้เป็นการไปหลอกศาลการมาค้นบ้านของผมในวันนี้ผมก็ให้ค้นหมดเพียงแต่ว่าขอให้มีตำรวจชั้นผู้ใหญ่เข้ามาค้นเมื่อเช้าค้นแล้วก็ไม่พบสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นเพราะฉะนั้นการไปค้นบ้านตำรวจชั้นผู้ใหญ่มันต้องมีพยานหลักฐานต้องมีเส้นเงินแต่ไม่พบผมอาจจะทำคดีเยอะกระทบกระทั่งกับหลายส่วนไม่ว่าจะเป็นคดีกำนันนกคดีหนึ่งร้อยสี่สิบล้านวันนี้ก็ต้องรับแรงกระแทกกลับมาเปิดแปดรายชื่อลูกน้องบิ๊กโจ๊กยศพลตำรวจตรีพันตำรวจเอกเอี่ยวพนันออนไลน์ย้อนคดีรองโจ๊กถูกลอบยิงกลางกรุงเทพคาดขัดใจผู้มีอำนาจคลิปว่อนบิ๊กโจ๊กร้องเพลงกับมินนี่เจ้าแม่เว็บพนันออนไลน์ที่โดนจับไปในส่วนของลูกน้องก็ต้องไปดูของเส้นเงินว่าไปเกี่ยวกับการพนันออนไลน์จริงหรือเปล่าส่วนจะเป็นคนไหนก็ต้องไปพิสูจน์เอาถ้าลูกน้องทำผิดก็ต้องจับรับสภาพผู้สื่อข่าวถามว่ามองยังไงที่น้องคนสนิทถูกจับเกือบหมดเลยทางบิ๊กโจ๊กได้กล่าวว่าเขาบอกว่ามีไปเกี่ยวกับเว็บพนันเพราะฉะนั้นลูกน้องก็ต้องไปตอบว่าเขาเกี่ยวกับเรื่องนี้หรือเปล่าแต่มองว่าทั้งหมดเนี่ยมันก็ไม่เกินเรื่องการเมืองในตำรวจถ้าลูกน้องโดนก็ต้องโดนเพราะชุดนี้ก็เป็นในชุดทำงานเพื่อให้ความเป็นธรรมแล้วถ้าหากตำรวจไซเบอร์ตรวจสอบพบเส้นเงินจริงทีนี้ก็ต้องมีพยานก็ต้องว่ากันไปแต่ผมยืนยันว่าไม่มีเส้นเงินสักเส้นที่มาถึงผมเพราะผมไม่เคยรับเรื่องเว็บพนันแล้วผมมีแต่ปราบเรื่องนี้